เหล็กสีเขียวหรือ Green Steel คืออะไร ปัจจุบันนะคะ โลกมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศไปเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหนัก ไฟป่า หรือมลพิษทางน้ำ ดังนั้นผู้คนก็สนใจเกี่ยวกับเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วอุตสาหกรรมเหล็กเกี่ยวข้องอะไรกับประเด็นนี้ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะ ในชีวิตประจำวันของทุกคนนะคะ ย่อมมีอะไรสักอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับเหล็ก ไม่ว่าจะเป็นอย่างช้อนส้อม รถยนต์ คอมพิวเตอร์ หรือว่าสะพานเองนะคะ แน่นอนว่าเหล็กเนี่ยมีความสำคัญกับสังคมมากเลย แต่กระบวนการผลิตที่จะให้ได้มาเนี่ยไม่ค่อยดีกับโลกเราสักเท่าไหร่ เพราะว่า 75% ของสัดส่วนเชื้อเพลิงในการผลิตเหล็กก็มาจากถ่านหินนั่นเองค่ะ ก็จะทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก หรือว่า GHG ปริมาณมากนะคะ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดโลกร้อนนั่นเองค่ะ โดยการผลิตเหล็กทุกๆ 1 ตันนะคะ จะปล่อยก๊าซเรือนกระจกเกือบๆ 2 ตันเลยทีเดียว นั่นก็ประมาณ 7% ของปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่เกิดขึ้นของโลกเราเลย ดังนั้นนะคะ หากเราต้องการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก อุตสาหกรรมเหล็กก็เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมสำคัญที่จะต้องปรับตัวให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่านี้ค่ะ ปัจจุบันนะคะ ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีประเทศผู้ผลิตเหล็กรายใหญ่สำคัญสำคัญของโลกเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น EU จีน ญี่ปุ่นเองเนี่ยก็มีการปรับตัวโดยการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ มาพัฒนากระบวนการผลิต หรือการเรียกว่าการเปลี่ยนระบบเตาหลอมนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องราวในวงการเหล็กอื่นๆ อย่าลืมพบกันในคลิปหน้านะคะ